นะ คือสิ่งที่ อยากจะบอกว่าการที่เราเนี่ยจะไปสอนธรรมเผยแพร่ธรรมเนี่ยมันได้คะแนนบุญที่ดี แต่ในความที่คะแนนบุญที่ดีเราจะต้องกว้างนิดนึงในเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยมีกี่นิกายแต่ละนิกายเนี่ยนะ หัวใจเขาเนี่ยสอนยังไงนะ อย่างแนวเซนเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยแทบไม่มีคำสอนเลย นะ แต่ยกแค่ดอกบัวที่บานแล้วขึ้นมานะ อันนี้พี่วันสมมุติ <laughs> ดอกกุหลาบที่บานแล้วขึ้นมา และไม่พูดทำอะไรเลย แล้วก็มอง นะ มองพระอรหันต์ นะที่อยู่กับท่านเนี่ย หลายรูปมาก แต่มีแค่คุณพ่อพระกัสสปะ นะคะ ที่เป็นพระอรหันต์ที่ท่านเนี่ย นะรู้ว่ามีตัวปัญญาแล้วก็ชอบธุดงค์นะคะ ท่านก็เหมือนยิ้ม แล้วก็ทำให้คุณพ่อพระอรหันต์องค์อื่นๆ เอ๊ะ ทำไมเราไม่เก็ตเลยกับสิ่งที่ท่านยกดอกบัวบานเนี่ยขึ้นมาแล้วท่านไม่สอนทำอะไรเลย แล้วท่านก็สงบนิ่งแล้วก็อมยิ้ม นั่นคือความมีความสุขจากการที่ท่านเนี่ยเบ่งบานในธรรมแล้วท่านได้นะคะบรรลุธรรมแล้ว มันเหมือนกับการเปรียบเลยว่าได้นิพพานแล้ว นิพพานในส่วนเปรียบเลยก็เหมือนกับ ดอกบัวที่ไม่มีน้ำซึมเข้าไปในดอกได้ฉันใด ก็เปรียบเหมือนใจของท่านเนี่ยนะ ไม่มีส่วนของสิ่งที่เรียกว่า กิเลสตัณหาอุปทานอกุศลกรรมนะต่างๆที่หรืออุปทานนะคะ เข้าไปในจิตใจของท่านได้แล้ว ท่านจึงเป็นเหมือนดอกบัวที่บานแล้ว อันนี้แนวเซนนะคะ นะเนี่ยก็คือแบบว่า ถ้าเบื้องบนเนี่ยบรรจุมาให้เราเยอะๆๆๆๆๆมากๆเนี่ย ต่อให้พระเนี่ยจบปริญญาอะไรมาก็ตาม ถ้าวันหนึ่งสิ่งที่ได้คือได้ญาณของจริงจากข้างบน ไม่มีหนังสือในมือ แต่เขาเรียกว่าเป็นญาณอย่างรู้ที่เกินมนุษย์ตัวนี้ ถ้าได้ญาณของการแบบบารมีธรรมของการสื่อสารลงมาช่วย ตัวนั้นเราจะจบกิจเร็ว คำว่าจบกิจเร็วแล้วเราจะอาถรรพ์ว่าไปตรงไหนเราก็ไม่ได้แบบว่า สะทกสะท้านต่อนิกายใด เราไปด้วยความรู้สึกว่าตรงเนี้ย เราแจ่มแจ้งแดงแจ๋ในการที่ทำนิพพานปรากฏในใจได้แล้ว เราจึงมีการกำจัดทิ้งซึ่งราคะ โทสะโมหะและทุกธรรมนะ จะไม่ขัดแย้งเลยสำหรับผู้บรรลุธรรม รู้แต่ว่าคนนี้สอนตรงนี้ เพราะเขายังไปไม่ถึงตรงนั้นเราก็ให้อภัยเราก็ชี้แนะไปนะ ถ้าตรงนี้สอนอภิญญาญาณเยอะเกินไป แต่ไม่มีแก่นธรรมของการบรรลุธรรมเลย เราก็มองว่าเขาบกพร่องตรงนี้เขาไม่มีวัตถุพยาน เขามีแต่เรื่องแบบว่า อภิญญาญาณมีนู่นมีนี่สัมผัส อันเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าจริตเขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบศรัทธาจริต แล้วก็แบบว่าชอบปาฏิหาริย์ นะเพราะคำว่าใครก็ตามนะคะถ้าได้นิพพานแล้วเหมือนที่พี่วันบอก3ตัวที่หายไปจากเนื้อตัวชีวิตราคะโทสะโมหะ คุณจะได้3ตัวเหมือนพ่อพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ที่ท่านเคยได้ คืออาสวัคยญาณนะแล้วก็บุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วก็ได้จุตูปาตญาณนะคะตัวนี้แต่พ่อพระพุทธเจ้าท่านทรงได้คืนเดียวนะแต่พวกเราอาจจะค่อยๆได้แต่ก็น่าจะบรรลุธรรมในอาทิตย์นั้นแหละหรือในเดือนนั้นแหละจะมีอาการพวกอย่างเนี้ยเกิดขึ้นนะคะเหมือนที่พี่วันเคยบอกอะ ว่าท่านให้นั่ง กรรมฐานแล้วพี่วันเนี่ยระลึกชาติได้ ระลึกชาติได้เนี่ยคือบุพเพนิวาสานุสติญาณคือการรู้ว่าขันธ์ห้าตัวเนี้ยเราเนี่ย เคยไปอยู่ภพภูมิใดมานะ แล้วตอนภพภูมินั้นเราเคยเกิดเป็นอะไร แล้วมันจะโยงเกี่ยวกับธรรมปัจจุบันตัวเนี้ยให้เราถึงบางอ้อว่าทำไมเราจึงได้บรรลุธรรมในชาตินี้นะคะเนี่ยคือสิ่งที่ ทุกคนจะมีแต่เพียงแต่ว่าใครจะมีน้อยมีมากแต่ว่ามีแล้วพี่วันแบบเกิดความเบื่อไม่ยึดติด นะ แต่คนที่ยังไม่มีบางทีก็มีบ้างที่อยากติดตามมาแล้วก็อยากให้พี่วันเนี่ยเปิดนู่นเปิดนี่ให้แต่ตัวพี่วันเนี่ย ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าคิดว่าตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าจะต้องมาทำหน้าที่ตรงนั้นพี่วันส่วนใหญ่หน้าที่ของพี่วันที่เบื้องบนให้ คือหน้าที่ในการ นะ บอก วิธีที่จะเข้านิพพานให้ทุกคนนั่นก็คือให้มีอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาแล้วก็ให้ขอตัวช่วย จากพระบิดาซึ่งสามารถกลับได้ชาตินี้เพราะตัวพี่วันถูกยกจิตภายใน7เดือนนะหลังปฏิบัติธรรมแล้วก็พอ7เดือนเสร็จแล้วเนี่ยนะท่านก็มาสอน นะคะ มาสอนวิธีในการที่จะให้เรียนรู้ธรรมบางทีก็ถูกฟีดออกมาจากเบื้องบนเลยเพราะนั้นพี่วันก็เลยจะไม่ค่อย คือเขาเรียกเป็นคนปฏิบัติธรรมที่จะไม่ค่อยได้ตะและตะแต่ไปที่ไหนเพราะว่าอยู่กับบารมีธรรมของท่านถึงเวลาตรงนี้เดี๋ยวท่านก็จะสอนเรื่องนี้ถึงเวลาตรงนี้เดี๋ยวท่านก็ นู่นนี่นั่นแล้วก็บางทีท่านก็ บางทีเราไม่ได้คิดว่าจะต้องให้ท่านมาสอนอะไรวันนี้บางทีท่านก็ เหมือนส่งอะไรบางอย่างทำให้กระแสตรงนั้นของเราเนี่ยมันดีงามในการที่จะ มีสภาวะจิตที่ไม่อ่อนไหวนะแต่พี่วันเองก็ ถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเป็นคนไม่ได้อยากรบกวนใครเลยนะคือเกรงใจมากเลยที่น้องๆบางทีเนี่ยก็มาแบบเสียสละบูชาธรรม อย่างน้องมอนเนี่ยเขาก็เคยแบบ มาบูชาธรรมมานู่นมานี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวพี่วันเนี่ยเกรงใจคำว่าเกรงใจคือน้องๆก็หาเงินมาด้วยความยากลำบากแล้วตัวพี่วันเนี่ยก็เป็นคนที่สามารถคือตอนเนี้ยปกตินะคะ ก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าทำงานหนักก็สามารถที่จะทำอะไรทุกอย่างได้ด้วยตัวเองพี่วันเลยจะพยายามแบบว่า หนึ่งคนเราอะถ้ามันได้รับความเมตตาสูงการเป็นผู้รับเนี่ยบางทีมันก็รู้สึกว่าเราบางทีมันก็เกรงใจค่ะนะ สิ่งที่เราคิดในใจเวลาเรารับกับอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีพ่อก็เห็นว่าเรามีคนดูแลละเขาก็จะแบบไม่ค่อยให้อะไร <laughs> ไม่ค่อยให้อะไรเท่าไหร่นะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ไม่มีตอนที่มีหนี้22 ล้านนะ แล้วก็ไปตัดแล้ว14ล้านตอนนั้นเนี่ยรู้สึกตัวเองไม่ค่อยมี ตังค์เท่าไหร่คือมีแล้วเรารีบเอาไปตัดรีบเอาไปตัดอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ช่วงนั้นพ่อให้เลขติดกันแบบ6งวดเลยค่ะนะ จนแบบคนปีนบ้านเลยอ่ะคนปีนบ้านเลยแล้วแบบมาตรงตรงตรงเลยคือสมมติน้องเขาตั้งแบบ4ทิศท่านมหาราชใช่ไหมคะ ตั้งธูปเนี่ยจะเหลืออยู่แค่ตัวเดียวที่ตั้งนอกนั้นเนี่ยจะแบบว่ามีอาการหักล้มเหลวหรือมีอาการเบี้ยวมีอาการแตกอย่างเงี้ยค่ะ นะตอนนั้นเนี่ย ทำจนกระทั่งวันหนึ่งโควิดมาแล้วคนก็ไม่ค่อยได้มาปฏิบัติที่นี่เยอะพ่อก็เลยว่าให้งดไปก่อนนะเดี๋ยวถ้าพ่อจะเมตตาจะให้เดี๋ยวพ่อจะบอกเองนะตัวพี่วันก็เลยรู้สึกว่า บางทีต้อง หาสิ่งที่เขาเรียกว่าการทำดีตัวเนี้ยเพิ่มพูนขึ้นมานะเวลามีเหมือนที่พี่วันบอกอะค่ะว่าทุกคนน่ะมีสายจริตของการปฏิบัติธรรมที่เป็นตัวปัญญาตัวเนี้ยค่ะนะจะมีความชอบธรรมกับความที่รู้สึกว่า จะต้องพิสูจน์ธรรมตัวนี้จะต้องนู่นนี่นั่นน่ะมันจะเกิดด้วยญาณปัญญาเก่าแล้วก็ตัวใหม่ด้วยนะคะจริตจึงชอบไม่เหมือนกันของพี่วันเนี่ยจะชอบในแนวแบบว่าอันนี้พูดตรงๆนะพี่วันชอบทุกแนวแหละแต่ที่แบบ พี่วันแบบว่าเหมือนแบบ จะต้องแบบ ประมาณว่า ทำให้พี่วันแตกฉานในสิ่งที่พี่วันแบบเรียนรู้ได้เช่นสมาธิเนี่ย9ระดับเนี่ยตั้งแต่ปฐมฌาน นะทุติยฌานตติยฌานตตุตฌานแล้วก็มีอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาวสัญญายตนะเนี่ยแล้วก็มีอากินจัญญายตนะก่อนนะแล้วก็เนวสัญญานาวสัญญายตนะแล้วก็นิโรธสมาบัติเนี่ยเมื่อก่อนพี่วันเนี่ยเข้าเองทำนี่เองจนแบบว่า ท่านให้พระศาสดามาสอน พอมาสอนปุ๊บจากนั้นเนี่ยท่านก็สอนเอง เหตุผลท่าน ถ้าสอนเองท่านจะมีวาระของการที่ ดูสภาพของการปฏิบัติ แล้วท่านก็จะยกจิตเป็นกลุ่มนะคะ การที่ท่านเนี่ยนะเป็นยุคของท่านเนี่ยเป็นเพราะหนึ่งตอนนี้พระศาสดาทุกพระองค์เนี่ย ท่าน ได้มรรคผลนิพพานแล้ว แล้วท่านก็กลับสู่สิ่งที่เขาเรียกว่า สภาวะหนึ่งที่มีความสงบนิ่งเย็นนะเขาเรียกว่าอาณาจักรของพระเจ้านะคะ แต่ถ้าเป็นพระไตรปิฎกจะบอกว่านิพพานนะคะ สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่พี่วันอยากจะบอกเรื่องราวหนึ่ง ว่าตัวพี่วันรู้ว่าพระนิพพานมีจริงเพราะอะไร เพราะพี่วันเห็นสิ่งที่ไม่ดีในเนื้อตัวชีวิตเนี่ย หลังพ่อยกจิตแล้วมันกระเด็นกระดอนออกไปอะ ราคะโทสะโมหะเนี่ยกระเด็นจริงนะ แล้วพี่วันเลยเชื่อในพระไตรปิฎกเพราะอะไร พระไตรปิฎกสอนเรื่องนิพพานสอนเรื่องราคะหมด โทสะหมด โมหะหมดนะ ท่านไม่ได้ไปให้เห็นอะไรที่มันแบบที่คนเขาเข้าถึงยากอะค่ะนะ ท่านให้เห็นจากเนื้อตัวชีวิตตรงนี้แล้วมันพยากรณ์ตัวเองได้นะ อย่างของพี่วันเนี่ยพยากรณ์ตัวเองได้เลยตรงนี้ว่าเนี่ย ในกามภพที่มันหลุดออกไปจากเนื้อตัวชีวิตเนี่ยมันหลุดให้เห็น เพราะพี่วันอยู่ในชั้นกามภพ ถ้าเราจะต้องสอนธรรมเราต้องสอนด้วยว่าเราเนี่ยนะ เป็นคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเทวดา กับอบายภูมิทั้งสี่นะ แต่ตอนเนี้ยถ้าเวลาเราได้นิพพานแล้วเนี่ยอาการทางจิตเนี่ยที่มันเลิกเจ็บปวดใจที่มันเลิกออกจากสิ่งที่เป็นกามราคะ คือความติดอกติดใจในกาม มันไม่ใช่แค่ออกแล้วไม่ต้องการอย่างเดียว แต่อาการของร่างกายเนี่ยถ้าเป็นขีณาสพหรือกลับนิพพานชาตินี้เป็นอรหันต์เมื่อไหร่ คือกลับนิพพานชาติเนี้ยนะมันจะต้องเลิกเสียวสยิวด้วย เลิกผลิตน้ำรักน้ำกามด้วย เนี่ยคือสิ่งที่พี่วันสอนตลอดนะตามหาพระอรหันต์นะตามหามากมายไปอะระวังหาผิด กล้าถามท่านเนี่ยตีสนิทท่านแล้วก็อยู่กับท่านสักนิดนึง อาการตัวนี้ นะของอาจารย์หมดไปหรือยังคะ อาการเสียวสยิวอาการไม่มีน้ำรักน้ำกามเนี่ยหมดไปหลายปีหรือยังคะ แล้วตอนนี้อาการที่เขาเรียกว่าจิตเลิกปวดใจอ่ะที่เลิกโทสะเนี่ย มันหายยังไงคะอาจารย์ หรือว่ามันหายทีเดียวเลยทั้งอาการโศกเศร้าหรืออาการที่รู้สึกผิดเนี่ยมันหายไปด้วยความรักความอะไรคิดถึงตัวเนี้ยมันหายไปด้วยไหมคะนะมันจะได้ตัวหนึ่งเข้ามามันเป็นของธรรมธาตุดั้งเดิมนะตัวเนี้ยคือสิ่งที่พี่วันพยายามที่จะชี้แนะว่าเนี่ยนะ การมองแค่การปฏิบัตินะทุกคนนะรู้หน้าไม่รู้ใจ การรู้ถึงใจแล้วเนี่ยถ้าเราไม่สามารถพิสูจน์ใจของเขาได้อะสนิทพอที่จะคุยกันนะเขาเรียกปรารภเรื่องนิพพานธรรมได้ไหมของพี่วันเนี่ยบอกอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งตัวพี่วันเนี่ยมันมีขั้นตอนในการที่เขาเรียกว่าอะไรหายไปนะก็เหมือนพ่อพระพุทธเจ้าว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ มันก็เหมือน ไม่ได้อะไรเข้ามาหรอกแต่มันมีส่วนที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าไม่ดีอ่ะมลทินอ่ะหรือเขาเรียกว่าสิ่งชั่วร้ายที่มีในเนื้อตัวเราอ่ะมันเป็นความทะยานอยากที่บางคนเนี่ยอยากมากถ้าเป็นคนที่คุมสติอารมณ์ได้นะ ก็จะไม่มีในเรื่องของการที่จะต้องไปข่มขืนไป ทำนู่นทำนี่กระทำชำเรานะกับคนที่ไม่ใช่คนที่เรารักอย่างเงี้ยค่ะนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นการที่ทำให้พระท่านอยู่นิ่งอยู่เย็นได้ถ้าสมัยก่อนเนี่ยที่ท่านบรรลุอรหันต์แล้วเนี่ยท่านไม่มีเรื่องนี้ท่านก็เลยไม่มีหรอกเรื่องที่แบบว่าจะเป็นหลงสาวเวลาสาวมาวัดแต่งตัวโป๊ๆอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยบางวัดเนี่ยเขาก็จะบอกเลยอย่าแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าพระเนี่ยยังไม่บรรลุเป็นอรหันต์เนี่ยเป็นพระสงฆ์เนี่ยท่านมีอารมณ์ นะ ท่านมีอารมณ์ทางเพศเพราะว่าเราอยู่ในชั้นกามภพคือภพที่เสพกามเนี่ยคือสิ่งที่พี่วันจึงมาชี้เจาะจงเลยว่าเนี่ยวิธีรู้ว่าเราเนี่ยจะบรรลุหรือไม่บรรลุเนี่ยดูจากสิ่งที่มันพัฒนาตรงนี้ว่ามันพัฒนาไปในทางที่โอเคไหมนะหรือว่าบางคนก็อาจจะใช้ญาณข่มชอบนั่งสมาธิแล้วข่มด้วยอำนาจของความที่มีฌานนะคำว่ามีฌานเนี่ยคือมันจะแบบทรงในความที่เขาเรียกว่า บังคับกดขี่ใช้ในเรื่องของขันธ์ห้าถ้าถามว่าไม่กดไม่ข่มได้ไหมถ้าคุณที่ได้มรรคผลนิพพานแล้วจะไม่กดไม่ข่ม เพราะมันออโต้แล้วไงคะพอมันออโต้แล้วเนี่ยมันก็คือไม่มีแล้วมันถูกตัดไปแล้วมันต้องไปข่มทำไมถูกไหมแต่คนที่ยังไม่ถึงคำว่าอรหันต์เนี่ยนะหรืออนาคามีในส่วนสาย เขาเรียกว่าสายผลนะบางทีเขาก็บอกว่าอาการเบื้องต้นของกามภพตัวนี้หลุดละ หลุดละ หลุดแล้วก็คือหลุดจากพวกเหล่านี้ที่พี่วันเล่ามาก็ประมาณนี้นะการที่พี่วันจึงบอกว่าถ้าจะคุยกับใครก็ตามที่เป็นนักบวชนะใช้ตัวเดียวนิพพานคือการสิ้นไปของราคะการสิ้นไปของโทสะการสิ้นไปของโมหะจบ3ตัวนี้คืออมตะธาตุคืออมตะธรรม ตัวอื่นๆที่จะเอามายกตัวเนี้ย ยกไม่ได้หรอก นะว่าจะต้องเป็นศีล311ข้อต้องเป็นศีล227ข้อศีล10ข้อศีล8ข้อนะ ไม่เกี่ยวศีลน่ะคือมันเป็นแค่ส่วนน้อย นะส่วนหนึ่งนะมันไม่ได้เป็นเรื่องของในเรื่องของตัวปัญญาในเรื่องของการที่มีอาสวัคยญาณ คนที่จะบรรลุธรรมได้เนี่ยญาณที่สำคัญที่ต้องมีให้ได้ คืออาสวัคยญาณ ญาณที่รู้ว่าตัวเองจบกิจแล้วญาณที่พิสูจน์ได้แล้วว่าตัวเองจบกิจแบบนี้นะ แต่ถ้าเรื่องที่แบบพ่อใหญ่จะให้กลับชาตินี้นู่นนี่นั่นอะไรนั่นเป็นเรื่องความพิเศษนั่นเป็นเรื่องของการที่ท่านมาบิณฑบาตตัวเนี้ย ในพระไตรปิฎกก็ไม่เคยเขียนแต่พี่วันเนี่ยก็เจอกับตัวว่าทีมมีจริงแล้วก็ลงมารับแม่พี่วันลงมารับแบบลงมาสอนธรรมให้พี่วันแล้วก็ลงมาในเรื่องของการช่วยเหลือในสิ่งที่ฉุกเฉินแต่พี่วันก็ไม่สามารถที่จะให้ตาของคนที่ไม่บรรลุธรรมเนี่ยมองเห็นท่าน ได้เพราะตรงนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ย ต้องมีในเรื่องของความสะอาด กับการที่ท่านเนี่ย ต้องการที่จะให้เราเห็นท่านเป็นในลักษณะแบบไหนนะตัวนี้แค่เราเนี่ยเอามาแบ่งปันกันแล้วก็เอามาบอกว่าเนื้อหาธรรมเพื่อพระนิพพานตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากจนเกินไป แล้วมันก็ทำได้แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะไอสิ่งที่มันหายไปคือมันหายของแย่ มันหายของที่แย่นะคะ ของที่แย่เช่นอาการเจ็บแป๊บที่ใจเจ็บจี๊ดที่ใจอาการแบบว่ามีอาการแบบต้องการทางเพศแล้วแบบถ้าไม่ได้แล้วมันเกิดอาการหงุดหงิด จิตหงุดเงี้ยวเจียวหงุดหงิดประมาณที่น้องๆเขาพูดกันนั่นแหละนะอันนี้คือสิ่งที่พี่วันต้องมาบอกว่าอันเนี้ย ถ้าเราไม่ปกปิดในความเป็นมนุษย์เราต้องรู้ว่า ในชั้นกามภพตัวเนี้ยเรายังอยู่กับภพเทวดาอีก6ชั้นด้วยแล้วเรายังอยู่ในภพของนะ เขาเรียกว่ากามภพ ในส่วนของอบายภูมิอีก4นะคะ สิ่งที่เป็นนรกเนี่ยมันก็ลึกละเอียดลงไปอีกนะพี่วันบอกว่าถ้าถามว่า บางคนเขาก็พูดว่าสวรรค์ในอกนรกในใจมันก็คือความดีกับความที่เราเนี่ยนะสงบนิ่งเยือกเย็นแล้วเรารู้สึกแบบว่าเหมือนมีในเรื่องของความรู้สึกผิดความเศร้าโศกเสียใจตัวเนี้ยถ้ายังมีมันก็เหมือนมีนรกในใจเหมือนไฟเผาอะค่ะ ไฟเผาใจซึ่งตรงเนี้ยยังไม่ได้นิพพานธรรมในการที่จะกำจัดหรือถอนทำลาย ในส่วนของ โทสะโมหะนะในตรงนี้เราจำเป็นนะคะที่จะต้องพูดเพราะว่าเหตุผลเนี่ย ตัวพี่วันมีคนเข้ามาหาเยอะไหมถามว่าเยอะแต่พี่วันก็เลือกที่จะตอบในการตอบของพี่วันเนี่ยนะ พี่วันด้วยความที่มาสอนธรรมอยู่แล้วเสาร์ ศุกร์กับเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีเข้ามาพี่วันก็จะเลือกดูว่าใครเนี่ย ที่พี่วันจะต้องแบบรีบตอบด่วนแล้วก็รีบให้เขาเนี่ยเข้าใจความหมาย คือเราเคยผิดพลาดมา เราเคยเรียนรู้อะไรที่แบบว่าเหมือนไปทางอภิญญาญาณจนวัตถุพยานในตัวเองอะไม่มีนะ จนบัดเนี้ยพี่วันมีวัตถุพยานเต็มบ้านนะ เปิดหนังสือเล่มนี้หน้านี้หน้านี้พี่วันก็จะมาร์กไว้ ถ้าพูดเรื่องนิพพานเนี่ยพี่วันจะพูด ขมวดทั้งหมดแล้วนะ พี่วันจะไม่พูดหรอก จิตวิญญาณบริสุทธิ์นู่นนี่นั่น พี่วันจะพูดเลย ราคะโทสะโมหะหมด จบพระไตรปิฎก ทุก นะ พระศาสนาพุทธจะเขียนไว้ ว่าตัวเนี้ยคืออมตะธาตุนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาแบบชี้แจงโดยที่ อยากแค่ให้น้องเนี่ยเวลาสอนธรรมให้น้องดูแลตัวเอง ไม่เช่นนั้นเนี่ยกำลังใจของน้องจะหมดไป เพราะโดนคนที่เขาเก่งๆนู่นนี่นั่นนะ ถ้าเราไปสอนเรื่องว่ามีแสงบุญออกจากตัวนู่นนี่นั่นเราสอนได้ แต่วัตถุพยานคือคนเห็นกับเราไม่ได้นะ แต่ถ้าไอ้เนื้อธรรมตัวเนี้ยที่พี่วันเอามาสอนเนี่ยพระไตรปิฎกเขาชี้ให้เห็นแบบนี้ เราจึงต้องมีวัตถุพยานในการที่นะให้รู้ว่าเราเนี่ยคือของจริงหรือของปลอมประมาณแค่นี้ที่พี่วันจึงมาบอกนะคะ แล้วก็พี่วันก็ขอบคุณนะที่ได้ยินว่าน้องๆเนี่ยก็ไป เอา ความรู้ที่ตัวเองเนี่ยมันเกิดจากการกระตุ้นของข้างบนก็ตามเอาไปเผยแพร่ธรรมนะคะ สูงสุดแล้วเนี่ย ถ้าทุกคนได้นิพพานแล้วเนี่ยจะมีความสุขบรมสุข ในส่วนของจิตใจนะ แต่ในเรื่องของการทำงานอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องบริหาร manage โดยการที่เราจะต้องมีในเรื่องของเชิญพระองค์ท่านตัวนี้มาโน้มนำให้เราไปในทางที่รุ่งเรืองนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเข้ากรรมฐานแล้วนะคะ กราบสวัสดีวิดีโอนี้แล้วนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ